พอถึงช่วงนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
อืม
ไปเล่นเกมทายใจน้องโต
เออ
ฮะ
ครับ
แต่วันนี้เรามีผู้ทายใจเนี่ยอยู่ข้างใน
อ่าฮะ สามท่านด้วยกัน
3 คน
ท่าน
สาวสวยเลย
สาวสวยเลย
จริงนะครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวถามคำถามแรกเราถามปุ๊บเนี่ยจะให้ทางแขกรับเชิญเราเซอร์ไพรส์3คนเนี่ยตอบก่อนผู้หญิงอาชีพไหนที่คุณโตอยากคบเป็นแฟนมากที่สุด
เออ
1. ดารา 2. พยาบาลและ 3. นักเทนนิสแบบพาราดอน
พี่ ในพาราดอนเป็นผู้ชายนะครับ
คุณโตอย่าเพิ่งตอบนะฮะเราให้ 3 ท่าน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พาราดอนเป็นผู้ชายอ๋อ
ย้อนกันตอบมาก่อน1 หรือ2หรือ3ครับตอบมา
เราเริ่มจากเบอร์ 1ก่อนเลยครับ
เบอร์3ตอบเลข 2 ฮะ
เบอร์ 3เลข 2 เลข
เบอร์ 2ตอบเลข3เบอร์1ตอบเลข 3 นักเทนนิส
หมายถึงว่าเลข3 เบอร์ 1 จะตอบเลข3จะเป็นนักเทนนิสเบอร์2ตอบเลข 3 เป็นนักเทนนิส
นักเทนนิส 1 กับ 2 ตอบนักเทนนิส
เบอร์ 3เป็นนางพยาบาล
ฮะ
อ่า
เพราะอะไร
คุณโต อยากให้เป็น
พยาบาลครับ
พยาบาลทำไมอ่ะ
พยาบาลนะฮะ พยาบาลนะข้อ2นะฮะแสดงว่าข้อที่คนที่ 3ตอบถูก
ถ้าต้องเลือก 1 ใน 3นี่ผมเลือกพยาบาลครับ
แสดงว่าชอบเครื่องแบบ
ชอบมากท่าทาง
ผมว่าพยาบาล
อ่อนโยน
ถ้าเขาดูแลผู้ป่วยได้เขาก็ต้องดูแลเรา
โอ้
โอ
ได้ครับ
โน้
อ่อนโยนอ่อน
ดารานี่ไม่เอาเลย
เห็นไหม
โยน
ดาราไม่ชอบเลยเหรอ
น่ารัก ก็ไม่ค่อย
ดารา คำถามข้อที่2นะครับ
ครับ
รูปร่างหน้าตาผู้หญิงแบบไหนที่คุณโตอยากคบเป็นแฟนมากที่สุด
อืม
ข้อหนึ่ง
นะฮะหน้าตาแบบไหนนะฮะข้อ1นะฮะตาโตออกแนวขี้คูนะฮะผิวขาวอกใหญ่นะฮะ
อ่
จ้ะ
อกใหญ่นะครับ
า
เน้นด้วย
ข้อ2นะฮะหมวยขาวหน้าอกเล็กๆเหมือนซาลาเปาลูกเล็กเซเว่นนะฮะ
ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ทุเรศทำไมคิดจินตนาการ
ข้อ
ทำไม
เอง
3
ถึงเซเว่นน่ะ
บ้าๆบอ
ชอบ
ข้อ3หน้าคมผิวสองสีนะฮะขาเรียวยาวหุ่นเหมือนนางแบบเลยนะฮะ
อ๋อ
ตอบครับ
ตาโตออกแนวคิกุผิวขาว
ตาโต เออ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 
อกใหญ่นะฮะ
นะครับอกใหญ่หมายเลข 2
ตัวที่2 ฮะตอบครับ ข้อ3นะฮะ
หน้าคมผิวสองสีขาเรียวยาวหุ่นนางแบบ
ข้อสาม เออ
หมายเลข3ฮะ
หนึ่งอุ้ย
ตาโตคิคุเหมือนกัน
กลับมาที่คุณโตดีกว่า
ฮะ
ถ้าสมมติจะต้องเลือกมีแฟนเนี่ยจะอยากคบแฟนแบบไหนไม่สุด
คงเป็น ข้อหนึ่งครับผมตาโตออกแนวคิคุผิวขาวครับ
อ๋อ
อกใหญ่ละอกใหญ่
อกใหญ่อกไม่ใหญ่อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับจริงเหรอ
ข้อสุดท้ายนะฮะคำถามนะครับถามว่าคุณคิดว่ากางเกงในตัวโปรดของคุณโตเป็นแบบไหน
ดูตรงนี้เรามีภาพประกอบนะเรามีภาพประกอบนะ
พอ
นี่ไม่ใช่ของผม
ต้องเป็นสีขาว
ข้อ1 สีขาวเอวสูง
สีขาวส่วนใหญ่ผู้
ไหนอะไหน
ชายเนี่ยจะชอบใส่เกงในสีขาวจะดูเซ็กซี่
ครับใช่อ่ะ
สีขาวเอวสูง
แต่บางทีถ้ามันเป็นอย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่ของผมละ
ข้อ2นะฮะลายสก๊อต
ลายสก๊อต
อาจากอต
ก็โอเค
ลายสก๊อตลาย
อันนี้
บ็อกเซอร์
สก๊อต
อันนี้ฮิปฮอป
อันนี้โอเค
โอเคโอเคโอเค
ฮิปฮอปฮิปฮอปชอบใส่
มันโอเค
ลายสก๊อตลาย
ชอบใส่
เวลาใส่แล้วมันดูแรปๆมีอารมณ์ดีนึกออก
สก๊อต
เออ
และข้อ3ลายการ์ตูนโดเร
ไหม
โอ้ยอันนี้ไม่ไหว
มอน
อันนี้ไม่ไหวนะไม่
นะตัว
เริ่มจากเบอร์ 1ฮะเบอร์ 1 ตอบ
เขาแบ่ง
ลาย
ว่าเป็นลาย
ลายการ์ตูนลาย
การ์ตูน
โอ
การ์ตูน
การ์ตูน้เอาละ
เบอร์ 2 จ้า ตอบว่าเป็น
สีขาวเอวสูง
สีขาวเอวทุเรศหาว่าเขาเชยขนาดนั้นเลยเหรอเบอร์ 3ฮะ
ข้อ3นะฮะลายการ์ตูน
ลายการ์ตูน
ลายการ์ตูน
โตครับ
ต้องใส่ต้องเลือกอันหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ต้องเลือกอันหนึ่งฮะแต่จริงๆคุณอาจจะไม่ชอบทั้ง3อย่างก็ได้
ใช่ครับ
แต่ต้องเลือกอันหนึ่งถ้าต้องใส่ตัวหนึ่งเนี่ยครับผมยอมเลือกลายสกอตแล้วกันครับ
ต้องเลือก
ลายสกอต
ลายสกอต
ลายสกอตนะฮะลายสกอต
ลายสกอตก็คือเบอร์ 2นะฮะเอาละเรามาดูคะแนนที่รวบรวมกันหน่อยนะครับเบอร์ที่1เนี่ยนะครับได้2คะแนนเบอร์ที่2ไม่มีคะแนนเลยเบอร์ที่3 4คะแนนฮะ
3 คะแนน
3 คะแนน 3
3 คะแนน
3 คะแนน
คะแนน
3เหรอฮะ3สรุปผู้ชนะคือหมายเลข
เอา หมายเลข2ออกมาก่อนหมายเลข2 ออกมาก่อน
2 มาก่อน
เอามาดู
เลยฮะ
อยากรู้ไหมครับหมายเลข
ก่อนดีกว่า
ตอบไม่ถูกเลยตอบไม่ถูกหมายเลข2
2ใคร
อยากเห็นหน้ามากเลย
แสดงว่าอยากเห็นหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คู่กัน
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับนี่นะฮะตอบไม่ถูกเลยทำไม
โอ้พี่คิวสวัสดีครับ
ไม่ตอบเลย
ถึงตอบไม่ถูกเลยฮะ
ทำไมอ่ะ
เป็นความต้องการฮะตั้งใจที่จะตอบ
เราต้องการ
ตั้งใจให้ถูก
ให้ผิดเพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดตรงข้ามมันถูกครับ
อ๋อ
คุณคิว
เค้กครับ
คู่เค้ก
เค้กกับคิว
กับคิว
คิวครับ
คิวเค้กนะฮะคราวนี้เราอยากจะเห็นเบอร์1หน่อย
เค้ก เบอร์หนึ่ง
นะครับดูซิครับเบอร์1เป็นใครครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะนี่ฮะ
เชิญเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เฮ้ยทำไมสวยขึ้น
นี่สาวสวย
คือใครครับคนนี้คือใครฮะ
คนนี้คือใคร
นี่คือมาเรียมอีกคน
มาเรียม
มาเรียม
หนึ่งครับ
มาเรี
มาเรียม
อยู่ใน B5 เหมือนกัน
ยม
ฮะ B5 เหมือนกันนะคนสุดท้ายรู้ใจคุณโตมากที่สุดนะครับ
อ๋อ B5 เหมือนกัน คนสุดท้ายเป็นใครครับ
ก็เหลือคนเดียวแล้วแหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
คนรู้ใจ
ก็คือ
รู้ใจ
สวัสดีครับพี่โต
คือ
สวัสดีครับ
ทั้งหมดนี่คือจาก B5
เราขอเข้าข้างในบ้านดีกว่า
ครับ
อากาศจะได้เย็นๆคุยกันได้สบายๆหน่อยเชิญเลยครับ
โอเค ได้ครับ
เข้ามาในบ้าน
สรุป วันนี้เราก็รวมกันเป็นวง B5
ครับผม
B5 5 คน
ไม่ 5คน
5 คน
มีเพลงอะไรตอนนั้นเราลองจำกันได้ไหมมีเพลงอะไรบ้าง
บางสิ่งเนี่ยครับ
ถึงนั้นใครร้องคุณเบนร้องมาฮะ
ร้องด้วยกันเป็นเพลงแรกซิงเกิลแรกเลยครับ
เป็นร้องด้วยกันหมดนะครับ
ไหนลองร้องไหนขอนิดหนึ่งขอนิดหนึ่ง
อ๋อเอาสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
อาจไม่เคยอยู่ในสายตา
นั่นไง
เหมือนเธอไม่รู้ว่ากำลังหายใจ
เพราะมากอยากจะให้ลองร้องสดให้ฟังหน่อยมั้ย คุณเบนไหนคุณเบนมาแล้ว
อ๋อคุณเขาเสียงดีอยู่
ลอง
เสียง
แล้วเนาะ
หน่อยไหมฮะ
ดีมาก
ลอง
เสียงดีทั้งวงครับ
อ๋อ
นี่ไง
ลองร้องสดได้ไหมอยากฟังจริงๆนะ
แต่ทั้งวงแหละ
เคยอยู่ในสายตาเหมือนเธอไม่รู้ว่ากำลังหายใจ อาจทิ้งไปจากวันนี้จะไม่เสียใจ วันนี้จะไม่เสียใจ วันนี้ จะไม่เสีย ใจ
ขนลุกขนลุกอ่ะ
จริงๆขนลุกเลยอ่ะ
ฮะฮะ
ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมากครับทางนี้อ๋อสุดยอดเลย
ครับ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  โอเคเชิญนะฮะ